เนื้อตุ๋นเนี่ยฉ่ำกว่านี้มีอีกไหมนุ่มแทบจะไม่ต้องเคี้ยว
แม้
และยังมีน้ำจิ้มมาเติมอีกแม่คุณจานนี้ของดิฉันคนเดียวขอจองเลยละเดินมาถึงกับสะดุด
จาน กัน สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งร้านดังพันตุ๋น
มาบ่ายสองก็คือแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นแบบฉ่ำๆ
ทั้ง ใน
หม้อนี่ก็คือต้มเคี่ยวจนบะหมี่เหลืองเส้นแบนดีนะยังเหลือให้กินจริงเลยนะ
งวด เอา
อยากให้ดูความเด้งความฉ่ำถ้ามีกลิ่นเนี่ยก็อยากจะให้โชยไปถึงทุกคนเนื้อตุ๋นร้านนี้คือดีมาก
กินเนื้อ
ไม่เหม็นคาวใด
ไม่
ๆเลยยาจีนแบบเข้มข้นมาอย่างลงตัวพูดตรงๆว่ากลิ่นดีมากผลงานที่สั่งวันนี้นะคะ
ตุ๋นกับ โค เธอ
แบบฉ่ำๆเลยตุ๋นเกาเหลาเส้นหมี่จัดมาให้หมดและอยากให้ลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเขาไม่มีที่ไหนนะคะ
เนื้อ หมี่ ค่ะ
แบบนี้เปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดีโคตรราดไปบนเนื้อเด้งๆแบบนี้นะใครก็ห้ามแย่งมาถึงที่ก๋วยเตี๋ยวเส้นคือจานละหกสิบบาทให้เยอะไปไหนเนื้อนี่เป็นชิ้นเป็นอันนี้เขาไม่ได้มีดีแค่เนื้อนะจ๊ะเขามีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแท้ๆเลยครั้งแรกบอกเลยว่าติดใจมากมาด้วยเกาเหลาเนื้อพริกกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษแค่นี้คือจบเลยพอเลยไม่ต้องปรุงใดๆแล้วสุดแซ่บไม่ผิดหวังที่เดินมาละแวะร้านนี้แถวนี้คือย่านออฟฟิศนะบอกเลยทรูดิจิตอล
เปรี้ยว เค็ม ราด ไข่ นี่มี และร้าน กินนะ ตา เติม สุด ไม่ แถว ร้านอยู่ข้างๆกับ จอดรถที่ทรูดิจิตอลได้เลย
รีบมาให้ไวนะคะหมดไวมาก